สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 429 นะครับ EP ที่ 429 นะครับ มีพระสวยๆพระเก่าๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ เนื้อนวลนวลเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้ออมสีเหลืองนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ ด้านข้างมีรอยกระเทาะนะครับพี่ เนื้อดินเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ คุกลักปิดทองนะครับพี่ หลังแบบนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อหาเก่าๆเนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเผือกนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับพระปางลีลาเนื้อดินนะครับ ปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อออกเนื้อกายศาสตร์นะครับพี่ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับสมเด็จเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆเนื้อแตกลายงานะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่ เนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ นวลนวลมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อหาเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อๆล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ มีคราบลักนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อขาวนวลนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ตรงแขนมีเม็ดไข่ปลานะครับพี่ หลังแบบนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ ปี07นะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆพุนๆเนื้อแตกลายงานะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ ท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ พระยอดธงหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ พระขุนแผนเนื้อชินตะกั่วนะครับ มีคราบกุนะครับพี่ หลังกุมารทองนะครับ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้นะครับพี่ เนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบดูถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ